ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วครับ มารับชมขบวน สามแปด ครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ะป๊าเลยครับ รับชมครับขบวน สามแปด ครับ ผ่านไปแล้วครับขบวน สามแปด ก็เป็นบรรยากาศ การเข้าเวรที่สถานี นะครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็
ม่วงครับสามแปดสามหก
ฝาก กดไลค์ นะครับ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
แปดสามหกครับ ครับ
ให้ป้ะป๊าด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปไว้แค่นี้ครับ กับบรรยากาศ การเข้าเวรที่สถานี ครับ สวัสดีครับ